สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พากินหยัง อู๋ฮวกพี่น้อง ฮวกกบ ซื้อฮวกกบมาโลหนึ่งมื้อเช้านี่ เบิ่งดู เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อู้ พุ้น ฮวกกบพี่น้อง เบิ่งดู ดูพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา มา เบิ่งดู ทั้งทอดเนื้อแห้งพี่น้อง เบิ่งดู เนื้อแห้งแดดเดียวพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันจ้า มา พุ้น พุ้น ว้า จะแซ่บค่อยเนาะ ใส่ผักอีตู่ ผักอีเลิศพี่น้อง เอาผักหวานบ้านพุ้น เบิ่งบักพริกหน่วยพุ้น มา มาพี่น้องมา ต้องป้องปายสุผู้ทุกคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว มา แซ่บๆ นำกัน หมกฮวกกบ กิโลหนึ่ง ย่านพี่น้องบ่เห็น บ่ ย่านบ่เห็นค่ะ โอ้ แซ่บคัก ใส่บักพริกหลอเลย บักพริกอัน บักพริกเคี่ย เอ้า เข้ากับเหี่ย เนื้อแดดเดียวพี่น้อง ผักอีเลิศ หอมคัก หาบักพริก โลละ 500 พะนะพี่น้อง เคยมีบ่ปานอึ่ง แต่ว่าเขาใส่มาให้แล้ว เขาใส่มาพร้อม โลนึงก็บ่ได้น้อยเด้พี่น้อง มาดู กิโลนึงพะนะ จะเป็นถาด โอ้ ซดน้ำนำ ป๊าด พี่น้อง แซ่บคัก เอาลาบงัวมาแลกก็บ่ยอมเลยมื้อ เพราะว่าลาบงัวกินซุมื้อ กินอาหารตามฤดูกาล แดดเดียว อยากแกงแต่หน่อไม้ส้มอยู่ แต่ว่า คือว่าหน่อไม้ส้มตลาดมันบ่แซ่บพี่น้อง มันบ่แซ่บ แต่ว่าสิไปซื้อหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้อะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มจักสี่ห้ามื้อมาแกงกินเลยพี่น้อง แซ่บ ตรงนั้นส้มใหม่เลย จะพอเลือดเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ ปลาทู แซ่บคักปานนี้ บัดนี้เป็นขาแล้วเด้พี่น้อง ก็มันสิแซ่บมัน แม่ เห็นซุมบ่าวปุ้ยกิน บ่าวปุ้ยกับเป็นสาวปุ้ย เพิ่นกินมันจะแซ่บ เป็นตาแซ่บ อู๋ฮวก เผ็ดแล้วบัดนี้ ใส่ผักอีเลิศ โอ้ แซ่บคัก ทำยังไงมัน ว้า บ่หมดจะว่ากันแล้วพี่น้อง ตั้งกิโลหนึ่ง จ้ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง กดแชร์ให้นะ ให้หมู่เบิ่งนำแหน่จ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า หมู่เห็นหมู่ก็ได้คอมเมนต์มา ไผมักบ่มักนี่เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ติชมมาจ้ะ ขอบคุณหลายจ้ะ สวัสดีจ้า